สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเฟรดดี้นะครับผม หรือว่า มีชื่อในเกม Dead by ว่าเป็น The Nightmare นะครับผม perk แรกก็จะเป็น perk
ล็อกเครื่องนะครับผมการแทรกแซงอันเสื่อมทรามนะครับแล้วก็เสาระเบิดนะครับผม ต่อไปก็เป็นสวิตช์ของคนตายนะครับผมแล้วก็สั่นกลัวนะครับอันนี้ก็เป็น combo ล็อกเครื่องหมดเลยนะครับผม อันนี้ก็คือถ้าเขาเฉยถ้าเราแขวนเสาระเบิดตู้มอันนี้ก็จะทำงานเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นเมื่อเราอุ้มผู้รอดชีวิตเนี่ย เราจะเห็นเครื่องที่ล็อกเครื่องนะสำหรับเครื่องไหนที่ไม่ได้ล็อกแสดงว่าเครื่องนั้นก็อาจจะมีคนอยู่นะครับผม add-on ก็จะเป็นเสียงฝีเท้าของพวกเขานะดังขึ้น50กับ จะสามารถได้ยินเสียง ซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟจากระยะไกลออกไปอีก8เมตรนะครับเครื่องเส้นก็เพิ่มแต้มไปนะครับผม
โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมในเกมกันเลยดีกว่า ไปกัน เอาออกด่านโปรดผมแล้วด่านนี้ไม่ขึ้น <laughs> แล้วด่านนี้ Nightmare ค่อนข้างเล่นง่ายเลยนะ วางตามทางเป็นแนวตรงไปเลย เอาแล้วผมเจอ แม็กโทมัส เอาแล้วมีคนเดินผ่านอีกคนนึง อยู่กันแถวนี้ป้วนเปี้ยนเลยนะ ยัดเลยผมอะ เอาไปก่อน เมาส์สะบัดเลยตะกี้ เอาให้โดดกลับด้วย เอาพับเลย พับเลย เอา มันต้องเหยียบอะดี สอระเบิดอยู่ใกล้ๆเถอะขอร้อง โอเคได้อยู่ มีเครื่องไหนบ้างเนี่ย โอ้เครื่องนั้น โอเค น่าจะปั่นได้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ปล่อยดิ อ๋อล็อกเครื่องอื่นนี่หว่า โอเค เอาเหยียบแล้ว ที่เราวางไว้ต้นเกมได้สำเร็จผล อย่าไป อย่าไปเพื่อน ต้องออกนะ อุ้ย แล้วไม้ดูด เอาเดินออกไปได้ไงวะนะ เอาแล้วไม่เข้าซ้ายก็โดนดิ โหไม้มันเยอะจริงๆด่านนี้ สวยงาม เอาแล้วเสาระเบิดอยู่ข้างหน้า วาบนต่อครับ เอาแล้วมีคนอยู่ เอาไปก่อน มีคนปั่นเครื่องกลางนะผมต้องรีบไปดู สวัสดีอ้าวเครื่องนี้เครื่องระเบิดเหรอ เอายังอยู่ด้วยสองคน แอบเหรอแอบเหรอกางเกงไข่ กางเกงสีไข่ เหมือนจะไม่รอดนะ โอ้แต่เป็นแมสกระโดดรอดอยู่ อุ้ย เดินเอ้ยเอา ใส่ขวดนมไม่ทันเหรอ เมื่อกี้ทำท่าเหมือนจะใส่ขวดนม เอาเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่อง โอเคเหมือนเสาระเบิดไม่ทำงานนะหรือทำงาน เหมือนจะไม่ทำนะเพราะยังไม่มีคนปั่นเครื่อง โอเค โคตรขี้โกงอะ วางมุมๆอย่างเนี้ย พับเลยหรือเปล่า ไม่พับด้วย เอาแล้วเดินยาว เอาพับเลย ผมบอกเลยเพื่อนเล่นยากมากๆนะไอ้นี่พับไม้ไปเยอะจัด เอ้าเราโดดมาเลย <laughs> เราโดดมาเลย หล่อนขั้นสุด ล็อกไปอีกเครื่องล็อกไปอีก อุ้ยเอาแล้วพับ เอาแล้วข้ามแล้วหล่อน เอา เฮ้ย ไอ้นี่มันกดไดฮาร์ดไปจังวะ <laughs> ผมปล่อยซึมเลย อะไร เอ้ยแหม เรียบร้อย อืม มันตรุนมันตรุนใช่ไหม โอเคไม่มีเครื่องไหนปั้น ว่าที่โกง เซต perk เรา ไอ้กางเกงไข่ผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละนั่นไงไม่ใช่กางเกงไข่แกเป็นพยาบาลสาว โอ้โห วางแบบขอบขอบประตูนี่ได้เล่นแน่นอนอะพับเลย เอาติดสโลว์อีก ต้องโดดเข้าแล้ว สวยเพื่อน ไม่ทันเอาขวดนม เหยียบไม่เหยียบ เอาว้าวุ่นแล้วเพื่อนพับไม้ไปเยอะแล้วเอาแล้วเดินฉีกเลยไม่สนใจ ผมจะไปเล่นไม้ตรงนี้พับอีก โอ้โหปั่นไฟไวเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหพับอีก โอ้โหพี่ชาย พับรัวๆไม่เหลือละไม้ เพื่อนเองเล่นมาหมดแล้วตรงเนี้ย เอาแล้วเดินยาวเลยเฮ้ย โอ้โห เพียงเพราะว่าเราลืมกระทืบไม้นะ โอ้แล้วมันเดินยาวเลยวะ เรียบร้อย ผมต้องไปซ้ำลาลาคอฟแล้วนะเขาเหลือเฟสสุดท้าย เอาแล้วเจอพอดี เดินมาหาผมเถอะได้โปรดนั่นไง สวย ไอ้นี่มันสั่งได้จริงๆแล้วลาคอฟคนนี้ เดินมาหาผมสองรอบแล้วนะ วางไป วางไป ใครยังไม่โดนสอดระเบิดวะเนี่ย เอาเดินไปเดินไปหนีไปหนีไป เฮ้ยถามจริง อยู่ในนี้เอ้าแล้วเจอพอดีเลย ห่างตา พยาบาลอีกแล้ว เดินยับ อย่ารับชะตากรรมได้ดีๆ เมกโทมาส เอาแล้วโดดกัน เล่นไม้ไปเล่นไม้ไปเยอะแล้วไม่เหลือแล้ว late game ก็จะเล่นยากหน่อยนะ สวัสดีเบบี โอเคเครื่องล็อกทุกเครื่องนะ สอระเบิดสอระเบิด สอระเบิดอยู่ไหนวะโอ้โห ไกลๆทั้งนั้น เอาแล้วเจอพยาบาลแบบจังหวะแบบนี้อีกแล้ว จังหวะแบบผมจะทำอะไรสักอย่างอ่ะเขาจะต้องโผล่มาตลอด
จังหวะนี้ผมมองว่าเขาอาจจะเดินมาเสิร์ฟผมได้เสียงลง
โอ้ยเดินยาวไปเลย โอเคตอนนี้เครื่อง ปาดำขึ้นไปข้างบนนะ โหแล้วเดินไวจัด ดักหน้า ยากแล้วยากแล้วไม่มีไม้ยากแล้ว โอ้โห แล้วจะปั่นสองเลยเหรอ พยาบาลอยู่ไหน พยาบาล พยาบาล เอาอุ้ยจังหวะไดฮาร์ดมันแบบเหมือนมันไดฮาร์ดล่วงหน้า แล้วมาเจอผม แล้วเหยียบ เรียบร้อย เสา โอเคเสาระเบิดไกลอีกแล้ว โอ้โหล้มที่เดิมเลยล้มที่เดียวกับดำเลยปะเนี่ย วางเลือดดักเขาเลยดีกว่า ช่วยกันนักยากหน่อย มันจะเดินอยู่ข้างบนหัวเราปะเนี่ย เฮ้ยผมว่าใช่ ผมได้ยินอะไร เหยียบละ เดินมาหาผม เดินไปเลยเพื่อนไม่มีม้าเล่นแล้ว อ๋อยังมีตรงนี้เนาะ ไม่ทันอยู่ดี โอเคเราได้แขวนเสาระเบิด ผมไม่รู้ว่าเม็กโดนเสาระเบิดไปหรือยังจำไม่ได้แล้วว่าใครโดนไปแล้วบ้างแต่เราเหลืออีก2อันนะ โอเค เหมือนจะโดนไปแล้วนะแต่ว่า ไม่มีผลเพราะว่าเหมือนจะไม่มีใครปั่นไฟปะ มีคนเดินอยู่บนหัวผม ไปเครื่องนั้นด้วย เอาแล้วเข้าไปข้างในก็โดนเลย โอ้ย ไอ้นี่มันไดฮาร์ดจังหวะโคตรสวยเลย หลายรอบแล้วนะ เครื่องยังไม่มีการปั่นโอเคชิวๆละท่านี้ เจอเซตล็อกเครื่องไปบอกเลยแทบจะไม่ได้ปั่นแต่ก็โหถือว่าปั่นไฟไวนะเสร็จไป4เครื่องเลยอะ เฮ้ยผมเจอละ เขาเดินมาหาผม อ๋อมีคนปั่นเครื่องนี้ โอ้ปั่นจะเสร็จด้วย เฮ้ย เหยียบอีก อืม อืมอดัมล่าสุดอยู่เห็นแถวนี้นะ อยู่เห็นแถวนี้ <laughs> อยู่เห็นแถวนี้แปลว่าอะไร ล่าสุดผมเห็นอดัมอยู่แถวนี้นะ ไม่รู้ว่าเขามาด้วยกันหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมไปกระทืบเครื่องก่อนเดี๋ยวา หรือว่าอดัมเขาไม่ปั่นแล้วเราเอาออกท่อเหรอ เฮ้ยผมเจอพอดีเลย ผมเห็นอะดิ เอาเดินติดกระได ตีนี้รู้สึกจะเดินติดเยอะนะ ง้างไปเลยพับไม้อีก <laughs> พับไม้ผิดฝั่งอีกโอ้ย โอเค คนละเฟสนะ สวยงาม เม็กโทมัส กระซวกหลังเลยครับผม อืมพระเอกจัด อย่างเท่เลยนะ โคตรเท่โมลิของ The Nightmare นะเหมือนตัวเราเหมือนตัวเองเป็นพระเอกอะ มีฉากหน้ากันแล้วก็โผล่หน้าตัวเองมาตอนหลัง อดัมใช้อ๋อ เขาคิดว่าเขาเอาขวดนมมาหรือเปล่าเขาเอาเข็มแดงมานะ น่าจะลืมเปลี่ยน โอเคครับผมก็จบไปเรียบร้อยนะแต้มตันอีกแล้วนะครับผมก็ถ้าใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมในคลิปใหม่ๆนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย